นี่ถังสีตั่วพี่น้อง เออ มีขี้ดินทรายอยู่ในหั้นนำ เทลงโลด อู้ มื้อนี้ได้หลายอยู่
หลายกว่ามื้อวานหน่อยหนึ่ง
ขังใส่ดินทราย ขังใส่ถังนี่ไว้ มันจั่งให้มันดุดดินเล่น มันจั่งบ่ตายพี่น้อง มันได้จักมื้อลุงปี้
บ่รู้คือกัน
ขังใส่ดินไว้น่ะแหม
ไปเรื่อยเรื่อย ถ้ามันมีแนวกินก็อยู่ได้โดน
บ่ โอ้ ได้โดนอยู่พี่น้อง คันมันมีแนวกินว่าซั้น นี่ล่ะจ้า มื้อนี้ได้ส่ำนี้
มันสิหลุด
ท่าเบิ่งตอนมันดุดลงดิน มื้ออื่นอ้ายหนุ่มก็สิเอามานับ นับใส่ถุง หนุ่มก็สิเอาไปขาย กำลังสิลงดิน เบิ่งจั่งหนึ่งคือหนอนเนาะ หนอนตัวใหญ่ใหญ่ พี่น้องเบิ่งมันดุดลงดิน เป็นตาเบิ่งว่าซั้น เป็นตารักตารัก นี่แหละพี่น้อง มื้ออื่นอ้ายหนุ่มสินับใส่ถุง หนุ่มก็สิพาพี่น้องไปขายว่าขายจั่งใดเนาะ ตอนนี้เจ็ดโมงสิบสี่นาทีพี่น้อง เช้าแล้ว หนุ่มบ่ทันอ้ายไฮ่กินูนดอก ได้ห้าถุง ถุงละร้อย มันก็สิเป็นห้าร้อยโตเนาะพี่น้อง นี่อยู่ในถุง
ถุงละร้อยนี่คือนุ่มขายร้อยโตแปดสิบบาทเด้อพี่น้อง
บานก็สิพาพี่น้องไปขายบาดยามหนุ่มไปเฮ็ดงานหนุ่มสิเอาไปนำ ถึงที่ทำงานแล้วจ้าพี่น้อง กินูนห้าถุงมื้อเช้า มันยังสองถุง เพราะว่าผู้เพิ่นที่สั่งเพิ่นว่าเอาไปแล้ว บัดนี้นุ่มสิมาเว้าสู่ฟังว่ากินูนถุงหนึ่งนี่นุ่มขายจั่งใด ถุงหนึ่งนี่สิมีร้อยโตเด้อพี่น้อง ร้อยโตนี่ขายราคา ราคาตลาดใหม่ใหม่น่ะขายตัวละบาท ตอนเขาขายตัวละบาทนุ่มก็ขายแปดสิบ แปดสิบนี่คือร้อยโต บัดนี้มีหมู่บางคนนั่นเขาบอกว่าเขาไปซื้ออยู่นำรถ รถที่ห้อยขายนั่น ซื้อมาสี่สิบห้าบาท นับเบิ่งเขาได้สี่สิบสองโต ฮอดบ่ถูกตัวละบาท เพราะฉะนั้นคันพี่น้องผู้ใดซื้อกินูนพี่น้องเบิ่งนำว่าเขาขายราคาถูกถูกน่ะ เขาขายจักโต บางคนก็สิ บางคนก็สิว่านุ่มอะขายแปดสิบหรือบางคนขายเก้าสิบ อันถุงนั้นคือ คือขายสี่สิบบาทจั่งซั้นแหม สี่สิบบาทของเขา ของเขาเจ้านั่น มันจักโต พี่น้องก็ลองนับเบิ่งเด้อจ้า คันผู้ใดซื้อ อั่น มื้อใดนุ่มได้กินูนมา มื้อใดมีลูกค้าสั่งนี่นุ่มสิโทร โทรถามหมู่ที่เขาขายของอยู่ในตลาดว่ามื้อนี้ราคาตลาดเท่าใด สมมุติว่าเขาขายแปดสิบ นุ่มก็ขายเจ็ดสิบ เดี๋ยวนี้เขาขายเก้าสิบ นุ่มก็ขายแปดสิบจั่งซั้น อั่น บ่ได้ขายแพงกว่าตลาดพี่น้อง เพราะว่ามันบ่ได้ไปขายอยู่ตลาดเนาะ ก็ถาม ถามขายให้กัน ถามขายให้หมู่เฮ็ดงานนำกัน หมู่รู้จักนี่ล่ะ เพิ่นก็สิมาเอา ขายให้กันถูกถูก นุ่มสิเว้าสู่ฟัง อั่น ถุงกินูนบาด ไห่ใส่ถุง นับใส่ถุง ถุงละร้อยแล้ว ถุงนี่ก็ต้องเจาะเดะพี่น้อง เจาะเป็นรูเป็นรู เอาไม้จิ้มฟันเจาะเจาะเจาะเป็นรูให้มันมีรูระบายอากาศบ่ให้มันตายนั่นนะ เว้าเรื่องตาย หมู่นุ่มอยู่ที่ทำงานนี่ล่ะ ซื้อไปยามมื้อเช้าเนาะ นุ่มก็เอามาส่งแบบซี้ล่ะ ยามมื้อแลงบาดเพิ่นลืม เพิ่นลืมแล้วเพิ่นก็เอาไว้ที่ทำงาน ยามมื้อเช้ามา มาเอามันก็ยังบ่ทันตายอยู่ มันก็ยังอยู่ในถุงนั่นล่ะ แต่ว่าก็หลิโตนมันเนาะ มันอุดอู้อยู่ในถุง ขี้ร้ายก็เอามันไปขังใส่ดินไว้ซะ ให้มันได้ดูดดินเล่น นี่ล่ะว่าลืม ลืมไว้ที่ทำงานจนว่าคืนหนึ่ง ยามมื้อเช้ามา ยามมื้อเช้ามาจั่งมาเอามันก็บ่ทันตายอยู่ แต่ว่ายามมื้อแลงเดะบาด ห้าโมงแลงจั่งเลิกงานบาด ซามกินูนสิได้ไปฮอดบ้านแม่นมันวิ่งปะโทแล้วบ่พี่น้อง นั่นล่ะ คันผู้ใดขายกินูนคือนุ่มนี่ก็ถุง เวลาเอามาขายเจาะถุงนำให้มันมีรูระบายอากาศ ให้มันหายใจได้ เอาไว้หมดมื้อมันเห็นมันบ่ติงจั่งซี้บ่แม่นมันตายเดะพี่น้อง มันนอนวัน เราเอามือไปจับไปจับนี่มันก็ติงอยู่ แต่ว่าเวลากลางวันนี่มันสินอน เอามือไปซูนมันก็จั่งสิดิ้นแด่วแด่วแด่ว คันไปฮอดบ้านแล้วหรือว่าจั่งใดแล้วนั่น แกะถุงออกเทใส่น้ำมันก็สิดิ้นแด่วแด่วแด่วคือเก่า มัน มันบ่ตายเด้อพี่น้อง มันตายยากกินูนน่ะ อยู่ในดินมันก็บ่ตาย มันขึ้นเทิงโคกก็หลายมื้อจั่งตาย นั่นล่ะจ้า มื้อนี้ก็มาเว้าสู่พี่น้องฟังว่านุ่มขายกินูนจั่งใด แล้วก็หมู่เพิ่นน่ะขายจั่งใด เวลาพี่น้องไปเลือกซื้อเห็นเพิ่นซื้อนั่นก็เบิ่งนำว่าเพิ่นขายถุงถูกถูกนั่น เพิ่นมีจักโต บางเทื่อถูกตัวละบาทเดะ ขายสี่สิบบาทอยู่แต่ว่ามันบ่ได้ร้อยโต นุ่มนับร้อยโตขายแปดสิบ จักหน่อยนี่ก็สิเป็นเจ็ดสิบแล้ว คันกินูนมันหลายหลายก็สิขายเจ็ดสิบ เดี๋ยวนี้ราคาตลาดมันยัง ยังสูงอยู่ นุ่มก็ขายหลุดลงมาแหน่สิบบาทจั่งซั้นแหม ได้มื้อละสี่ห้าถุงก็เอามาให้ สี่ห้าถุง ไห่แล้วเดะ ไห่แล้วจั่งถามลูกค้าว่า ทักไปหาผู้นั้นผู้นี้ว่าเอาบ่ คันเอาแล้วก็จั่งเอามาให้เขา คันสมมุติมื้อนั้นบ่มีออเดอร์บ่มีไผเอา ก็เอาขังลงดินคือเก่า
ขังลงถังสีนั่น นั่นล่ะจ้า จั่งใดก็ขอบคุณพี่น้องหลายหลายที่มา ที่มาฟังนุ่มว่านุ่มเว้าสู่ฟังขายกินูนจั่งซั้นจั่งซี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้ก็มีแค่นี้ล่ะจ้า ขอบคุณพี่น้องหลายหลายค่ะ